แต่ตอนนี้เราต้องจะต้องมีสิ่งที่ต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีสาวๆบางคนไม่ได้แบบกังวลในเรื่องเวลาแบบกลิ่นอันไม่พึงประสงค์อะค่ะ กลิ่นแบบในอันไม่พึงประสงค์เวลาที่มีกับแฟน ก็แฟนอาจจะทำให้รู้สึกแบบหมดอารมณ์ลงไปได้หรือว่า ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เข้าใจป่ะ แต่ตอนนี้ปูจิ๊บก็มีตัวช่วยเป็นนี่ Hana Girls นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยบูจิ๊บที่ดีมากที่เพิ่งได้ค้นพบมา เนื่องจากว่าเพื่อนพิตตี้สาวสวยคนหนึ่งบอกมานะคะ ตัวนี้กินแล้วนอกจากว่าช่วยในเรื่องของกลิ่น กลิ่นไม่พึงประสงค์ตกขาวแล้วยังช่วยในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติอะไรแบบนี้บางคนบอกว่ามาแล้วหายไปเดือนหนึ่งอันนี้ก็ช่วยได้ แล้วก็ช่วยให้อกฟูรูฟิตด้วย ซึ่งตอนนี้หลายคนกำลังถามว่าไปทำอะไรมาไปทำนมมาแล้วเหรอยังนะจ๊ะเป็นแคปซูลแบบนี้นะจ๊ะสองเม็ดก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมากินเลยค่ะ Hana Girl หาซื้อได้ตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะนิดนึงรับรองค่ะ มัดใจ มัดใจหนุ่มของคุณแน่ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย